กล้วยด่างจ้ากล้วยด่าง กล้วยด่าง กล้วยด่างจ้ากล้วยด่าง ปลาเขา นอกกล้วยด่าง นอกกล้วยด่างจ้ากล้วยด่าง กล้วยด่างอยู่ธรรมชาติจ้า บ่มีประโยชน์ปานใด ขายหยังก็บ่ได้ เนี่ยเป็นป่าเลยเห็นบ่จ้าเห็นบ่กล้วยด่าง เป็นป่าเลย แตกนอกขึ้นเขาขุดไมโครขุดถิ่มเห็นไหม เป็นป่าเลยจ้ากล้วยด่างจ้า กล้วยด่างจ้ากล้วยด่าง ค่ะ นั่น กล้วยด่างอยู่ป่าเด้อจ้า ต้นต้นหนึ่ง ยางน้ำไทยให้เบิ้งเอาให้เบิ้ง กล้วยด่างจ้ากล้วยด่าง ต้นบอนงามๆขุดถิ่มไปหมดแล้ว ต้นบอนบอนเออบอนสีดำก็มีจ้าขุดถิ่มไปแล้วบ่มีแล้วอยู่นี่ บอนน้อยๆดำๆนั่น นั่นกล้วยด่าง นี่ก็ด่าง นั่น นั่น กล้วยด่างจ้ากล้วยด่าง บ่มีประโยชน์ ต้นนอหนึ่ง ต้น แต่ก่อนมันสิมีบอนอยู่นี่บอนสีแดงๆก็มี มาเที่ยวนี่เขาขุดถิ่มหมดแล้วแต่กี้มันเป็นป่าอยู่ก็เลยถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ กล้วยด่างนอกกล้วยด่าง มะกอ มะกอธรรมศาสตร์ กล้วยด่าง ปลาผักขั้นจองปลาผักขั้นจอง ผักผักแว่นก็มีผักขั้นจองก็บ่อืด หน่อใหม่จะไปเก็บหน่อใหม่ จะไปเก็บหน่อใหม่ก็เลยเห็นกล้วยด่างก็เลยถ่ายให้เบิ่งจ้า ถ่ายให้ส้มให้เบิ่ง เขาปั้นกระแสปั้นราคากัน นี่บ่เห็นมีประโยชน์ เขาไถถิ่มขุดถิ่มบ่อืดนู่นนู่น สิเอาด่างแบบใด นั่น โอเคค่ะไปเก็บหน่อใหม่ก่อน